วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปยังสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครกรมพละศึกษาและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตพระผู้ทรงสถาปนากิจการยุวกาชาดไทยรวมทั้งเพื่อให้สมาชิกมีความรู้ความเข้าใจตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการเป็นสมาชิกยุวกาชาดตลอดจนให้เจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาและบุคลากรทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมีโอกาสปฏิบัติกิจกรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ในการนี้ประธานโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแก่ยุวกาชาดดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอาสายุวกาชาดดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมจำนวน ยี่สิบเก้า คน กิจการยุวกาชาดไทยถือเป็นส่วนหนึ่งของสภากาชาดไทยเดิมมีชื่อว่าอนุสภากาชาดสยามได้รับการสถาปนาขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เพื่อปลูกฝังเยาวชนให้มีอุดมคติสานติสุขมีความรู้ความชำนาญในการรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่นปัจจุบันมุ่งเน้นการอบรมให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนอายุระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษารวมทั้งกลุ่มเยาวชนกลุ่มพิเศษในความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและกรมราชทัณฑ์